เหนือสุดยอดในสยาม ลือนามพระธาตุเจ้าดอยตุง ผดุงวัฒนธรรมล้านนา เปิดมรรคาสู่อินโดจีน แผ่นดินพระเจ้าพรหมมหาราช ทุกคนรู้จักอำเภอแม่สาย
สดมาจากแม่สายเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ในการช่วยเหลือ 13 ชีวิตหมูป่าอะคาเดมี่
พรมแดนแม่สายจังหวัดเชียงรายนอกจากปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5
ใช่ ทุกคนรู้จัก แต่เราจะพาคุณไปรู้จักอำเภอแม่สายให้มากขึ้น อำเภอแม่สายเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ตามประวัติศาสตร์ผู้ก่อตั้งเมืองนี้ คือพระเจ้าพรหมมหาราช แม่สายมีชื่อเดิมว่า เวียงพางคำ ดินแดนเหนือสุดในสยาม แม่สายได้รับการยกฐานะให้เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ที่มีทั้งทรัพยากรธรรมชาติ มีวิถีชีวิตที่หลากหลายของผู้คนในสังคม มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายที่แฝงอยู่ในสังคมเมืองแห่งนี้ ผู้คนที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ร่วมกันในอำเภอแม่สาย มีทั้งความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม แม่สายจึงเป็นสังคมที่มีความหลากหลายทางด้านพหุวัฒนธรรมอีกเมืองหนึ่ง จุดเด่นที่น่าสนใจของอำเภอแม่สาย ที่รอให้ทุกท่านมาเยือน คือวิถีชีวิตของผู้คน มีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาทางอาหารท้องถิ่น ที่มีความน่าสนใจ ที่แอบแฝงอยู่ในสังคมเมืองของผู้คนในอำเภอแม่สาย ถึงแม่สายจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจการค้า แต่สิ่งที่ยังคงหลงเหลือ คือวิถีชีวิตที่งดงามของผู้คนที่มีความหลากหลาย ทางพหุวัฒนธรรม ที่รอให้ทุกท่านมาสัมผัสและเยี่ยมเยือน